ขอตัวแพง โอ้โห ถุงเงินมาดอกนี้คูณสิบนะ super mega มา หกพัน ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ Funny หนึ่งหกแปดเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นน้อยยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะคะ ทุกคนเอาเป็นเกม Fortune Ox นะคะวัวทองหรือวัวโชคลาภของเราเนาะวันนี้เจ๊ก็หอบทุนมาไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะทุกคนเจ๊หอบทุนมา หนึ่งพัน ถ้วนๆเลยกันแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าเราจะปังหรือจะพังนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงนะคะผมรายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวนะ Funny หนึ่งหกแปดของเรานะคะผมไปจวดกันโลดรอช้าอยู่ใหญ่นะคะผม เจ๊ขออนุญาตกดเล่น bet สามสิบไปเลยจ้ามา ขอให้บวกสัก สองสามพันก็ยังดีนะวันนี้ ใครเข้ามาแล้วนะเจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจ๊ด้วยเด้อ มา อ่ะโยนขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะวัวทองอแดปขึ้นไปนะขอแบบตัวแพงจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคูณสิบไปเลยจ้า ไม่เคยได้ตัวแพงนะทุกคนมีแต่ตัวถูกนะ ส้มอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะตัวนี้ก็เอานะโอ้โหถุงเงินนะคะผมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ super mega win มา หกพัน ไปเลยจ้าโอ้โหเล่นแค่ bet สามสิบนะคะเนี่ย อ่ะแตกมาเกือบเกือบ หกพัน เลยทีเดียวนะผม ปังมากนะคะ โอเคนะขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะบวกมาประมาณเกือบเกือบ หกพัน นะคะทุกคน ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ Funny หนึ่งหกแปดเนาะโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งนะคะสองนาทีรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะคะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า